ตอนนี้เราก็อยู่กันที่วัดเพลง อุโบสถสีชมพูครับอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรี เข้ามาก็ทำบุญกันก่อนอันดับแรกครับผม เดี๋ยวเข้าไปชม พระอุโบสถสีชมพูกันครับ
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่วัดเพลงอุโบสถสีชมพูนะครับตำบลไทรม้าอำเภอเมือง จังหวัดนนทบุรีนะ ด้านในนี่คือสมเด็จพ่อร.5ครับ
แล้ววัดอันนั้นก็รอห้า เยอะจัง ที่
พระอุโบสถสีชมพูนี่คือทางวัดเขาจัดทำขึ้นเพื่อ เป็นจุดเด่นของวัดนะครับแล้วก็ยังเป็นสี ประจำพระองค์ของ สมเด็จพระปิยมหาราชหรือรัชกาลที่5เรานะครับ ก็จะเป็นสีชมพูงดงามมาก อันนี้ก็เป็นวัน พุธนะ ประชาชนก็เยอะอยู่นะครับ ทยอยมาเรื่อยๆเรื่อยๆ โบสถ์ก็งดงามขนาดนี้เลยครับ เป็นสีชมพูทั้งหลังนะ คนเขาก็มานิยมมาถ่ายรูปกันที่นี่เนาะ โบสถ์สีชมพูวัดเพลง ตำบลไทรม้า อำเภอเมืองจังหวัด นนทบุรีนะครับ
แล้วเราก็เดินชมความงดงามของพระอุโบสถไปเรื่อยๆนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปไหว้พระด้านในนะครับ
โบสถ์สีชมพูวัดเพลงนะครับผม ด้านโน้นก็เป็นศาลาตรงนั้นก็ทำบุญ พระวันจำวันเกิดเราก็ทำบุญลงศพได้นะครับ ตรงนี้เป็นด้านหน้าพระอุโบสถนะครับ สวยงามมากคนก็นิยมมาถ่ายรูปกันนะ
เดี๋ยวเราชม ด้านหน้าพระอุโบสถไปก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยไปเข้าไปไหว้พระด้านในกันครับ
วัดเพลงสีชมพูนะครับ สวย สีชมพูแปลกตาครับ ดูแล้วก็ งดงามดี ดูแล้วก็สดชื่นครับผม ท่านไมเซมาตรงนี้ก็เป็นสีชมพูหมดครับ แล้วก็มีหอระฆังนะ ซ้ายมือ หอระฆังก็เป็นสีชมพูเหมือนกัน เดี๋ยวเข้าไปชมด้านในพระอุโบสถกันครับ อันนี้ก็เป็นพญานาค ไปไหว้พระด้านในกันเลย
นี่ก็เป็นบรรยากาศด้านในพระอุโบสถสีชมพู ของวัดเพลงแห่งนี้นะครับ ด้านในก็จะมีประชาชนมาทำบุญนะ ไกลๆนั้นพระประธานครับนี่ครับ พระประธานพระแก้วมรกตแล้วก็พระพุทธรูปนะครับผม ส่วน ด้านผนังโบสถ์ก็จะเป็น ลวดลาย เกี่ยวกับ พระเวสสันดรน่าจะใช่นะครับ
พี่เลือกถ่ายรูปอย่างนี้ ทำเท่ๆอย่าง โอ้ทำนี้ อย่างนี้ ทำงี้ดิ
เฮ้ย
เฮ้ย เอางี้ แค่มันยังไม่เท่ เท่แล้วเลย <laughs> สวยไหม ขโมยแอร์เขาหรือไง แอร์เก่าแล้ว
โอ้
ดูอะไรอ่ะ เดี๋ยว วางตัวอะไรโผล่มา ก็ขอจบคลิปการเที่ยวชมโบสถ์สีชมพูที่วัดเพลงครับนนทบุรีนะ ไว้แต่เพียงแค่นี้ครับ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้คนธรรมดาพาเที่ยวด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจพาท่านผู้ชมไปเที่ยวที่อื่นต่อๆไปนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ